อันนี้ก็คำถามที่ดีครับเลี้ยงกุ้งต้องมีอ๊อกซิเจ้นไหมเอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าคุณเป็นมือใหม่อ่ะผมอยากให้มีอ๊อกก่อน เพราะว่าคุณยังไม่รู้พฤติกรรมของมันคุณยังไม่รู้รายละเอียดในการเลี้ยงว่า ควรจะน้ำแค่ไหนมีที่หลบซ่อนมีที่ให้มันปีนมีนู่นมีนี่มีนั่นยังไง ถ้าคำถามว่าเลี้ยงกุ้งต้องใช้อ๊อกซิเจ้นไหมถ้าคุณเป็นมือใหม่ผมบอกเลยว่ามีไปก่อน มีไปก่อนนะครับแล้วพอคุณเลี้ยงไปสัก เดือน2เดือนหรือเลี้ยงจนกว่าคุณจะรู้จักมันมากพอแล้วคุณค่อยปรับไปใช้วิธีของคุณ เพราะจริงๆแล้วกุ้งในธรรมชาติมันก็ไม่มีอ๊อกซิเจ้นเห็นไหมทำไมมันอยู่ได้นั่นแหละก็เลี้ยงไปก่อนแต่อันดับแรกอะเริ่มเลี้ยงเนี่ยสั่งกุ้งมาเนี่ยมีอ๊อกซิเจนก่อนใส่อ๊อกซิเจนไปก่อนแล้ว พอนานวันไปคุณเก่งมากขึ้นอ่ะคุณค่อยทดลอง เลี้ยงแบบไม่ใส่อ๊อกทดลองเลี้ยงแบบน้ำน้อยๆทดลองเลี้ยงแบบมีภูเขาให้มันใส่ดินลงไปปลูกข้าวให้มันนู่นนี่นั่นค่อยทดลองภายหลังชุดแรกที่คุณเลี้ยงอ่ะมีอ๊อกก่อน โอเคไหม ชุดแรกที่คุณเลี้ยงมีอ๊อกก่อนจบแค่ตรงนี้นะโอเคไปวิดีโอต่อไป